สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปชมพระอาทิตย์ แล้วก็ พาไปทานสปาเกตตี้ ไส้กรอก มันฝรั่งทอด บนยอดเขากันนะคะ เดินออกกำลังเพื่อให้หิว แล้วก็ขึ้นไปทานอาหารกันค่ะ ทานอาหารเสร็จ เราก็ได้ลดน้ำหนัก เดินลงเขากันมานะคะ ระหว่างเดิน ไปเรื่อยๆ เราก็แวะชมบรรยากาศ ระหว่างการเดินทางขึ้นยอดเขา แล้วก็ลงเขากันนะคะ เหนื่อยตรงไหนก็นั่งพักตรงนั้นค่ะ บนยอดเขาก็มีอะไรสวยๆนะคะ สปาเกตตี้ มันฝรั่งกับไส้กรอก ดื่มไวน์เย็นๆ ดอกไม้ สวยๆ อิ่ม อร่อย อาจจะเป็นเพราะว่าหิวนะคะ สปาเกตตี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินกันต่อนะคะ วันนี้เรามาด้วยความสดใส ใส่เสื้อสีส้ม รับกับแสงอาทิตย์บนยอดเขากันค่ะ การเดิน ก็เป็นการออกกำลังกาย อย่างหนึ่งนะคะ ทำให้เรา แข็งแรงขึ้นด้วย จิตใจแจ่มใสด้วยเพราะเราจะได้เห็น บรรยากาศสวยๆงามๆ ในระหว่าง เดินนะคะ เพื่อนๆมีความสุข มีความสุขไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ